ชื่ออะไรจ๊ะ
บุษกลศรีพระรามค่ะ
บุตรสกลเหรอ
ค่ะ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็ส่วนมากเป็นเศรษฐกิจนะคะหลวงพ่อทำอะไรก็ไม่ได้คือทำได้ก็ไม่พอใช้
การงานการเงินติดขัดครับ
แล้ว ค่ะ ก็คือไปลงทุนแล้วก็ครอบครัว
การงานการเงินติดขัด
ค่ะแล้วก็
ตำแหน่งไม่ดี
ไม่ค่ะตอนนี้หนูไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ไม่ทำแล้ว
ค่ะ แต่ช่วงที่ทำตอนก่อนนะมันเจออุปสรรคเยอะค่ะหลวงพ่อ
อุปสรรคมากมาย
ใช่ค่ะ
กี่ปีมาแล้ว
ก็หลายปีแล้วจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยค่ะหมายถึงว่าหลายๆอย่างที่
คือตั้งแต่เราติดขัดมากี่ปีแล้ว
คือ เป็น10แล้วค่ะหลวงพ่อค่ะ
เป็น 10 มาแล้วจนถึงบัดนี้ก็ยังติดขัดอยู่
ค่ะ แล้วก็ครอบครัวอีกหลวงพ่อครอบครัวก็คืออยู่บ้านรวมกันเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยคือบ้านหลังเดียวกันอยู่หลายคนใช่ไหมคะแม่น้องครอบครัวคือวุ่นวายอย่างแล้วตอนหลังก็คือเอาไปจำนำจำนองคือทำมาหากินแต่ละคนก็ไม่รุ่งอะค่ะแล้วก็ต้องขายคือขายก็ไม่เชิงขายแล้วเขายึดอะค่ะหลวงพ่อก็เลยต้องกระจัดกระจายไปอยู่คนละมุมคนละทาง
วุ่นวาย
คือณเวลานี้คนในครอบครัวไม่มีความสามัคคีเลย
คือสามัคคีแต่ต้องอยู่คนละที่คนละทางค่ะ
แต่ว่าต้องแยกกันอยู่ เป็นเวรกรรมอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดา โชคลาภไม่มีเลยทำอะไรติดขัดหมดการงานการเงินติดขัด ครอบครัวไม่ได้อยู่ร่วมกัน แม่ลูกหลานไม่อยู่ร่วมกัน ปัญหา
คือบ้าน
บ้านก็โดน
ค่ะบ้านก็เดินยึด
ฟ้องโดนยึดอีกอ้าว
ค่ะ
มีกุมาร6 องค์ อย่างอื่นมีอะไรบ้าง
ก็ตอนก่อนพ่อกับแม่เขาจะคือใครให้เป็นปู่แก่ปู่พ่อปู่อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดในบ้านนะคะเป็นหัวปู่เศียรปู่แล้วก็เป็นอะไรนะ
เป็นหัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์งี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นเสียงครับผม
เป็นเทพค่ะเป็นเศียรนะแล้วก็เป็นรูป
เป็นเศียรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีกุมาร6 องค์ท่านเทวดาณเวลานี้ปัญหาติดขัดครอบครัวต้องแยกย้ายกันอยู่โชคลาภไม่มี บ้านก็จะถูกเขาจัดการแล้ว
ถูกแล้วค่ะถูกแล้วถูกแล้วแล้วก็ไปแยกกันอยู่แล้วค่ะตอนเนี้ย
แยกกันไปแล้ว
ค่ะ
เกิดจากอะไรท่านเทวดา ลูกที่แท้งก็ไม่มี
มีกุมารใช่ไหมท่าน
กุมาร6
มีส่วนร่วมกันนั่นแหละหนากุมารก็มีส่วนนั่นแหละครับเดี๋ยวขอถามก่อนนะแหละท่านแลมีเศียรพ่อแก่อยู่ใช่ไหมท่าน
มีค่ะตอนนั้นมี
ดูแลรักษาอย่างไรหนอให้ความเคารพไหมเล่าพอศรัทธาหนอบูชาบ้างไหมเล่าแล
คือบูชาเป็นน้ำกับเป็นผลไม้ไปไหว้ปกติค่ะ
ทุกวันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
แล้วแต่โอกาส
ไม่ได้สวดมนต์ถวายท่าน ไม่ทำดีถวายท่านหรือกระไรหนา
ไม่ได้ แม่จะเป็นคนทำแต่ก็ไม่ได้ทำทุกวันค่ะจะเป็นคนใส่เปลี่ยนน้ำให้แม่
เธอไม่ได้ทำนะตัวเธอไม่ได้ทำอ๋อ
หนูไม่ได้ทำค่ะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแต่แม่เขาเป็นทำคนทำค่ะ หนูก็ไหว้พระปกติค่ะ
แล้วจะมีแต่เรื่องกุมารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเหรอที่ลงโทษไม่มีกรรมอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยตอนนี้เลยนั่นแหละนะเขาดูแลพ่อแก่ไม่ถูกนั่นแหละครับท่านจึงลงโทษหนานั่นแหละเอ๋ยแม่เขาเองควรสงบเสงี่ยมท่านวาจานั้นไม่ควรเพ้อเจ้อนั่นแหละเนาะไม่ควรพูดปดนั่นแหละพอควรจะถือศีลหนอภาวนานั่นแหละอันมีของดีของสูงใช่ไหมท่านศีลห้านั้นควรให้ครบนั่นแหละนะเล่นแต่หวยรวยแต่เบอร์อยู่นั่นแหละค่ะฟุ้งซ่านหนาไม่ดีเอานั่นแหละศีลไม่ครบไม่ทานไม่กินเลยไม่ภาวนาเลยกันนั่นแหละหนออันปู่ไม่อยากอยู่แล้วสิพอปัญญาหนอได้จริงมนุษย์เอ๋ย
แม่แม่
คงจะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ แล้วตามมาถึงลูกหลานด้วยหรือ
ท่านเอ๋ยอยู่ในบ้านเดียวกันใช่ไหมเล่าแต่ไม่คอยช่วยกันเฝ้ากันเตือนกันนั่นแหละนะทำไม่ถูกทำไม่ต้องนั่นแหละครับบ้านเรือนหนาจึงร้อนเป็นไฟแล
เพราะฉะนั้นไฟก็เผาทุกคนไม่ได้เว้นวรรคใครเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยควรรู้เจตจำนงเลยนั่นแหละนะก่อนจะอัญเชิญมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับควรจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรนะแหละท่านแล
อ้าวขอแก้ไขเลยใช่ไหม
ค่ะ
ขอให้ยกโทษด้วยจะขอชดใช้แก้ไขขอขมากรรมด้วยทำอย่างไรบ้าง
ทำพิธีบวงสรวงไหว้สิท่านขอขมากันนั่นแหละนะทุกวันพระต้องหมั่นสวดมนต์ถือศีลแปดนั่นแหละครับภาวนาถวายหนาอันพ่อแก่นั่นเอ๋ย
ตอนนี้ให้เขาไปหมดแล้วอะค่ะคือหมายถึงไปบ้าน
ข้าวของให้ไปหมดแล้ว
ค่ะ
ของให้ส่วนให้แต่ของใจยังอยู่นั่นแหละนะเหมือนกุมารยังอยู่นั่นแหละค่ะถึงให้ไปหนาก็อยู่ด้วยนั่นแหละ
ก็ไม่เกี่ยว ก็อธิษฐานจิต ลอยๆไปก็ได้เขาก็รับรู้
ค่ะ
ทำพิธีตั้งไหว้แหละท่านเอ๋ยไม่ลอยเลยนั่นแหละนะคนนั่งอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะตั้งพานผลไม้เก้าอย่างหนาแหละท่านแหละอันขนมหอมหวานนั่นแหละท่านเก้าอย่างกันด้วยนั่นแหละหนออันน้ำแดง5
ค่ะ
ขวดด้วยนั่นแหละพอธูปเทียนหนอให้ครบนั่นแหละเอ๋ยอันมาคู่ใส่พานอันหวานหอมอัญชาด้วยนั่นแหละท่านนะอันมีเหล้ามาด้วยก็นั่นแหละพอนี่แหละหนอไม่ได้ผิดศีลนะแค่ถวายให้นั่นแหละ
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยจัดได้ทำให้ ต้อง
แล้วกล่าวขานอธิษฐานบอกท่านลูกนั้นอยากต้องการอยู่เย็นเป็นสุขหนาถ้ามันรักและศรัทธากันดีพาคงไม่หาส่งข้าไปที่อื่นเอ่ยถ้าดูแลปรึกษากันใช่ไหมท่านชีวิตนั้นคงดีร่วมกันนั่นแหละหนอเพราะมันผลักไสไล่ส่งไปนั่นแหละพอครอบครัวมันหนอจึงต้องแตกแยกกันนั่นเอ่ย
เริ่มใหม่ไปขอขมาเขา
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจบวชไปด้วย
ต้องบวชให้พ่อแก่นะท่านเอ๋ย20
ทั้ง
วันเลยด้วยนั่นแหละ
ค่ะ
20 วันพ่อแก่
แล้วกุมารยังไงท่านเอ๋ยจะให้มันเลยยังไงนะหรือจะอยู่ร่วมกันอีกล่ะ
ให้ไปเลยทีเดียวจบใช่ไหม
ค่ะ
แยกย้ายกันไปเลย
80 วัน
กุมาร6 องค์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
60 วันนั่นแหละนะควรจะส่งให้มันไปเกิดเถอะคราอย่าเก็บไว้หนาไม่ควรทำแล
อ้าวยินดีจะให้ไปเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จเลยทั้งหมดเท่าไหร่ ของ กุมาร
ทั้งหมด80 วันใช่ไหมคะ
60 วัน
ใช่
80เจ้าค่ะ
80 วันครับ
80เหรอ
80เจ้าค่ะ
บวกอีก 20
กุมาร
แต่
80เธอพร้อมมาเลยใช่ป่ะ
แต่ ค่ะแต่ว่ายังวันนี้ยังไม่พร้อมค่ะแต่ว่าหนูจะบวชกับแฟนด้วยค่ะช่วยกัน
สามีภรรยาจะขอร่วมรับผิดชอบด้วยกัน
บ้านเดียวกันอยู่ด้วยกัน
แบ่งกันคนละครึ่งได้ไหมท่านเทวดา
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยอยู่บ้านเดียวกัน
ได้ถือว่า อยู่ด้วยกันตามนี้
กุมารน่ะท่านหนาชุดเด็ก6 ชุดนั่นแหละค่ะอาหารหนาทุกอย่างได้นั่นแหละ
เด็กหกชุดแล้วก็อาหารอะไรก็ได้ค่ะ
ไปตัดเสื้อผ้าเด็กมา แบบนี้
ค่ะ
สังฆทานของเด็กมีไม้กุมาร
ก็ได้ท่านเอ๋ย3 ชุดเลยก็ได้นั่นแหละ
สังฆทาน
สังฆทาน3ชุดของกุมารนะ
ค่ะ
ตามนี้ จบไปได้
ไม่รู้ชื่อเลยกุมาร1 2 3เหรอครับกุมาร
กุมารชื่อ1 2 3หรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย1 ถึง 6เลยก็ได้นั่นแหละนะมาร่วมเอาบุญนั่นแหละครับปล่อยสัตว์หนาสัก20 ตัว
ตามนี้ เคยมาบวชด้วยอย่างเนี้ย
ไม่เคยค่ะ